โอเคครับ อันนี้เรากำลังจะมาดูเครื่อง เขาเรียกว่า Oxygen Concentrator นะครับ ก็ของตัว Spirit 3ของ Yuwell นะครับ ตัวนี้ได้อย.เรียบร้อยแล้ว เรามาแกะกันนะครับ ก็ไซส์ก็ค่อนข้างจะ กระทัดรัดนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีอย.บอก มีอย.บอกเนาะเดี๋ยวเรามาแกะกล่อง เล็กนะครับ มีถุงหนังมาอันนึงนะครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ แล้วก็มีตัวเครื่องตัวเข้าจมูกนะครับ หายใจ แล้วก็เป็น manual นะครับ manual อยู่ตรงนี้นะครับ มีตัวนี้น่าจะเป็นไส้กรองนะครับ ก็จะมีตัว กด start เป็น quick start นะครับ ก็คือมีอะไรให้ทำบ้าง แล้วก็สุดท้ายสุดก็คือเปิดเครื่องได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่จริงๆครับ เป็นลิเธียมไอออนนะครับ อันนี้ ใช้กับตัวเครื่องนะครับ เสียบกับตัวเครื่องได้ แล้วก็มี อันนี้ จะเป็นสายคาดนะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ แล้วก็ตัวชาร์จกับตัวรถยนต์นะครับ แสดงว่าตัวนี้เขาตั้งใจให้ใช้ในรถยนต์ได้ หรือว่าใช้ในการท่องเที่ยวเดินทางได้นะครับ ก็เลยมีที่ชาร์จกับรถยนต์ ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ในถุงหนัง ตัวเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดออกมาได้ ก็จะอยู่ตรงนี้ กดเปิดปิดนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยใส่กับสายสะพายได้เลย นะครับ พูดง่ายๆคือตัวนี้สะพายข้าง
ข้างนี้ด้วย นะครับ สะพายข้าง
สะพายข้างอันนี้ จะเป็นลักษณะการสะพายข้างนี้นะครับสะพายข้างได้ สมมติเอาไปใช้ในแคมปิ้งหรือว่าใช้ในรถนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว ท่ออากาศออกนะครับ ก็จะเป็นตัวออกซิเจน เราก็ใส่ไว้ในนี้ นะครับ ครับหลักๆก็คือจะมีเครื่องนะครับ เครื่องก็จะมีเปิดปิดนะครับ แล้วก็จะมีตัวสาย ออกซิเจนออกมานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเห็นว่ามีแบตเตอรี่นะครับ มีแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวนี้จะมีรูอันนึงนะครับ รูไว้ทำอะไรก็คือไว้ชาร์จนะครับ ถ้าจะพกเดินทางก็ใส่ลงไปในกระเป๋า ใช้กระเป๋าได้แบบนี้นะครับก็จะคล้องไว้ตรงนี้ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือครบเซตละนะครับ การใช้งานก็คือก็จะมีแค่นี้เวลาพกไปไหน